ต่อมาตัวตอประตักนะครับตอประตัก <coughs> เริ่มต้นที่หัวเหมือนกันนะครับ อ่าเอาอย่างนี้ก่อนเหมือนยอยักษ์ แล้วก็ลากลงมานะครับ ลากมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไป อ่าพอได้ไหมพอได้ไหม ต่อประตัก อืมต่อประตักนะครับ ต่อประตัก พยายามเขียนให้ให้อยู่ในสันฐานกลมๆอ่ากลมๆตัวเนี้ยก็จะ ต่อประตักประตักเล็กตัวสะกดนะครับก็มีขนาดเล็กลง เล็กลงมาอยู่ใต้บรรทัด อ่าตัวนี้ขนาดขนาดนี้นะครับ อืมขนาดนี้ นะอย่างตา ตา ต่อประตักนะเนี่ยตาตา ติ ตี ตุ ตู เต แต่ ไต โต เตา ตาม อย่าสับสนนะครับอย่าไปสับสนกับยอยักษ์เลยเนี่ยนี่ต่อประตัก <laughs> ไปสับสนกับผอพึ่งผอพึ่งจะต่างกันอยู่นิดนึงก็คือขมวดนะครับขมวดขมวดขมวดหาง กุตีอ่าลองลองเขียนคำว่า กุฏิกุฏิกุฏินะครับกุฏิ อ่ากุฏิ อ่าเชิญครับ
ครับอาจารย์เออในเอกสารนะครับ
ครับ
ตัวตัวเนี้ยมันเขียนดอชฎาดอดอชฎากับตัวประตักใช้ตัวเดียวกันไหมครับ
โดชดาโดชดาตัวประตักครับตัวเดียวกันครับผมตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ขอบคุณครับ
เดียวกัน อ่าตัวนี้นะครับกุดีกุติเนี่ยนะครับ สระอู อ่ากุอย่างนี้นะครับ อ่า กดอ่ากดกด กดก็กด กฎหมายอ่ะอุ้ย ใช่ไหม ติกุติ กดนะครับกดลองใช้กดกอไก่กอโอโกโกดอกด มันต้องมีไม้ ไม้ คม กดนะครับ เขียนได้เพราะว่าอยู่ในแม่กดนะครับตัวนี้ก็ใช้ดอเด็กก็ได้นะครับ ตามถ้าเราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ตามตามรูปนะครับแต่เขาจะเน้นแม่ หลักก็คือแม่ก็คือดอเด็กอย่างเงี้ยเป็นแม่กดเขาก็จะใช้ตัวเนี้ยครับกด อ่าอันนี้เสริมนะครับ ยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าเสริมให้ให้เราเห็น แม่กดนี้ก็จะมีในอักษรธรรมก็จะนิยมอยู่ ทั้งในรูปของตัวมันเอง นะครับแม่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสอเสือ สอเสือจะคล้ายๆยอยักษ์แต่ มันจะไม่หยักนะครับตัวเฟืองของสอเสือ จะเป็นในรูปแบบนี้ ครับ ให้เราเลือกเอา จะใช้แบบไหนแต่อธิบายได้ว่าเขียนตามเสียง กับเขียนตามรูปนะครับผม โอเค ต่อมาถอฐาน ถอฐานก็อันเดียวกันกับ ตอประตักนี่แหละนะครับคือทำรูปแบบเดียวกันหมด ทำอย่างนี้เสร็จนะครับก็ลาก ลากลงมาเห็นไหมครับ เราเรียกว่ามีหางลากหางมันลงมา อันนี้อาจจะเลทนะครับเพราะว่าสัญญาณเราขัดข้อง สองครั้งแล้วนะครับอาจจะเลท อ่านี่นะครับ สอนเลทนะครับ สอนเพิ่มสิเนาะสอนเลทจะเลิกเลิกเลท ครับ อาจจะไม่ ยาวก็ได้นะครับให้เลือกเอา ลืมบอกผมก็ลืมบอกทุกคนลืมแจ้งทุกคนนะครับว่าให้เตรียมกระดาษมาด้วย <laughs> ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ได้บอกกล่าวกันไว้ก่อน โอเค ตัวถอ ฐานน้อยหรือว่าตัวเฟืองของถอฐานนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ก็จะตัดมาเฉพาะ เฉพาะส่วนส่วนด้านล่างนะครับเป็นตัวใช้เป็นตัวสะกด ถ้าอยู่ในรูปนี้ นะครับ เราก็จะเห็นเป็นถอฐาน ใส่สระทีทะ ทะ ถา ทิ ถี ทุ ถู เท แถ ไถ โถ เถา ถำ ถอ ถอย นี้สระออยสระอ นะครับ เดี๋ยวค่อยอันนี้วางตัวอย่างไปก่อนต่อมาดอเด็ก ครับดอเด็กนะครับผมมีมีท่านไหนจะถามเรียนถามอะไรไหมดอเด็กดอเด็กดอเด็กนะครับดอเด็กก็จะเริ่มต้นที่หัวของเขาแล้วก็ฟักลงมาอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยลากลงมาอย่างนี้นี่เป็นดอเด็กนะครับดอเด็ก เนี้ยชอบเหลี่ยมก็ได้ชอบ นี้ก็ได้นะครับดอเด็กทนางมณโฑใช้ตัวเดียวกันใช้ร่วมกันครับ เด็กน้อยเด็กน้อยก็ ลดขนาดลงมาเหมือนกัน นี้นะครับเด็กน้อย อ่า ดอยอ่าการเขียนดอยตัวแรกดอเด็กสระออยก็ ใส่ ดอย ดอยนะครับดาวตัวที่สองดาวดอเด็กสระอาวอแหวน วอแหวนจะอยู่ด้านล่างดาว ดีดอ่าดีดดออีดีดีดอดีด อ่า ต่อมาดึงดออือดือ ดึงอดึงงอก็อยู่ด้านล่าง อ่า ดูดอ้าวดออูดู ดูดอดูด เมื่อ ตัวเฟืองตัวสะกดดอเด็กมีสระอยู่ด้านล่างแล้วจำเป็นที่จะต้องขึ้นไป ด้านข้างนะครับ ดูดอกดออกอดอออ่าง กอไก่อ่านว่าดอกดอกไม้ดอกอะไรนี่แหละนะครับ ดักอ้าวดักไม้ซัดดออะดะดะกอ ดัก อ่า ดกอ้าวดกนะครับดอโอโด โดกอดก ดง ดงดอโอโด โดงอดง อ่า ดมดอโอโด โดมอ ดม และอีก เด็กอ่าเด็กนะครับดอเอเด เด ก็เด็กแล้วก็ ไม้ซัดให้ออกเสียงคำว่าเด็กนะครับเด็ก เด็กเด็กเด็กดีอ่าเด็กดีนะก็เติมสระอีเข้าไป โอเคมีท่านไหนสงสัยไหมตัวเนี้ย ตัวที่ยาก คิดว่า control ยากนี่ก็คือนอนเนนนี่แหละนะครับนอนเนน มีท่านไหนนะมีท่านไหนไหมครับ ท่านไหนสงสัยไหม โอ้ไม่เป็นไรครับวันนี้จะขอ เลิกช้าหน่อยนะครับอ่านอนเนนนอนเนนนอนเนนจะจะเริ่มต้นนะครับจะเริ่มต้นอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็ลากลงมา ครับ ลากลงมาตัวเนี้ยก็คือให้ให้ให้มันเป็นส่วนส่วนกลางก่อนครึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็ค่อยเลื่อนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเห็นไหม ค่อยต่อลงมาเนี่ยนะครับ นอเนนจะอยู่ในรูปนี้ จะเหมือนกับกอไก่นี่แหละแต่ลึกลงมาอีกนะครับ นอเนน อ่านอเนนนะครับ ให้ให้สังเกตเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนี้เหมือนกอไก่ไหม บางครั้งก็หนีบติดกันนะครับบางครั้งก็ห่างกันให้ ให้เราดู สังเกตนิดนึงนะครับ เณรน้อย เณรน้อยทีนี้เณรน้อยก็เล็กลงมาอยู่ด้านล่างบรรทัด ครับ เดี๋ยวหลังจากอบรมนี้จะเอาตัวกระดาษเส้นเนี่ยนะครับให้ห้อยไว้สำหรับว่าทุกท่าน จะเอาไปหัดเขียนนะครับ เณรน้อย นอเนนนอเนน เนนตามรูป บางครั้งเขียนลำบากนะครับถ้าเขียน ก็ เขียนตามตามเสียงถ้าเนนตามเสียงเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยสระเอไม้ซัดแล้วก็ตัวสะกดนอหนู นะครับ มักจะไม่ใช้ตัวเชิงรอเรือตามรูป <laughs> นะครับมักไม่เห็นไม่เห็น ตามเอกสารเก่านี่เขาจะใช้ตัวเนี้ยถ้าเป็นนอเนนสะกดหรือว่า เขาจะใช้ตัวนอหนูแทนนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนนอีกตัวหนึ่ง ใน ใน เนา นำ นอ น้อย นุ นู โน นิ นี เนียเอาเนียนะครับไม้ซัด แล้วก็ตัวยอยักษ์เนีย อ่า ประมาณเนี้ย